สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสุวรรณเพ็ญนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้บ้านสุวรรณเพ็ญมีนิทรรศการนะฮะที่น่าสนใจมากนะครับ คืออันนี้นะครับ คือนิทรรศการสีสวยบนเคลือบใส ซึ่งศิลปินนะ ก็นามสกุลสุวรรณเพ็ญ ท่านก็มาทำหอศิลป์บ้านสุวรรณเพ็ญซึ่ง บ้านนี้เนี่ยรีโนเวทมาจากบ้านเก่านะจากบ้านเก่านะครับ ไปดูหน้าบ้าน นี่คือบ้านนะครับ ปกติก็เห็นปิดนะครับ อยู่บนถนนตากสิน อยู่ใต้เทศบาลเมืองตากมา ไม่กี่เมตรนะครับ สองสามร้อยเมตร แล้วเข้าไปดูข้างในกัน บัวสวยมาก เข้ามา เป็นบรรยากาศของบ้าน เข้ามาเราก็จะพบ ผู้รับลงทะเบียนสองท่านนะครับ ซึ่งก็จะให้เรา ลงทะเบียนว่าใครมาเยี่ยมชมบ้างนะครับ ก็จะเป็นบันทึกไว้นะครับ สองท่านนี้ก็จะคอยรับลงทะเบียนให้อยู่นะครับ นี่ภายในบริเวณ บ้านที่มีผลงานของศิลปินแสดงนะครับ มีรายละเอียด ว่าภาพวาดบนกระเบื้องเคลือบ มีความเป็นมาอย่างไร อันนี้ก็ต้องมาอ่านกันเองนะครับ เยอะ <laughs> นี่คือผลงานนะ เดี๋ยวพาดูผลงานต่างๆนะครับ ตัวอย่างบางชิ้นนะครับ นี่คือชิ้นงานชื่อพระบรมมหาราชวัง โดยท่านชนิดาสุวรรณเพ็ญ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น แจกันกลม กับจานกลม ในตู้ก็สวยมากๆ เป็น ชุดชาจีนนะครับ สวยมากเลย รายละเอียดแบบ โอ้โห Amazing ต้องเป็นคนที่ เรียกว่า มีความละเอียดมากๆ <laughs> ในการทำงานพวกนี้ ผลงานแต่ละชิ้นนะครับ พาดู งานแบบนี้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง เห็นผ่านจอนี่ ก็จะได้แค่ระดับหนึ่ง มาชมชิ้นงานนะครับ นี่ในตู้ แม้ว่าอากาศข้างนอกจะค่อนข้างร้อนแต่ข้างในนี้ เข้ามาก็ติดแอร์เย็นสบายนะ นี่คืออยู่ ริมถนนตากสินเลย เชิญชวนมาชมกันนะครับเป็นอะไรที่หาชมได้ยาก ครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ โอเคมีมีเวลาเยอะๆต้องมา ดูทีละชิ้นละชิ้นนะครับนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณน้องสองคนนะครับ ที่ อ่า เป็นคนดูแลตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ